ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดตรงนี้เรียกได้ว่าพลังงานของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวคุณมีกำลังใจกำลังกายในการที่พร้อมฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดีกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่านะครับดาวศุกร์ของคุณเป็นมหาอุดก็จริงครับแต่อยู่ในเรือนอริเท่ากับว่าชาวราศีตุลเองอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับปัญหาความเป็นอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขได้อยู่เป็นระลอกระลอกแต่อย่างน้อยๆการที่ดาวประจำตัวแข็งแรงแบบนี้ทุกๆปัญหาที่เข้ามาสู่คุณนั้นสุดท้ายเอาอยู่จนได้นั่นเองเรียกได้ว่านะครับในช่วงเวลานี้ชาวราศีตุลเองมีกำลังในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีมากๆโดยเฉพาะจุดจังหวะที่เรียกว่ามีดาวพระอาทิตย์อยู่เคียงข้างกันแบบนี้โดยเฉพาะจุดที่เรียกว่าดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเป็นตำแหน่งมหาอุดเพ่งเล็งกับดวงชะตาของคุณในวันที่ สิบสี่ เมษายนในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในจุดราศีเมษตรงนี้เรียกว่าพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งของมหาอุดนั่นเองครับฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดเพ่งเล็งกันกับชาวราศีตุลตรงนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่จะทำให้ชาวราศีตุลเองมีแรงขับเคลื่อนชีวิตที่ดีมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นมีเรื่องราวของการคิดหวังอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะดาวอาทิตย์นอกจากเป็นดาวของภาระจิตใจที่จะมีความกระฉับกระเฉงแล้วยังมาจากภพเรือนลาภะเรือนแห่งโชคลาภอีกด้วยนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวถึงแม้อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายสักหน่อยอาจจะมีเรื่องราวของภาระปัญหาการติดขัดหรือเรื่องราวของการที่จะมีประเด็นปัญหาต่างๆเข้ามาเอกสารสัญญาผิดพลาดได้บ้างจากการที่ดาวพุธเองนะครับโคจรเข้ามาหลังจากวันที่สิบเอ็ดและอยู่เคียงข้างกับดาวราหูฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายหน่อยนะครับและสิ่งที่สำคัญดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริด้วยแบบนี้ก็เท่ากับว่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมันอาจจะยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นนักแต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวแข็งแรงเป็นมหาอุดเรื่องราวของการงานของคุณที่ติดติดขัดขัดมีประเด็นมีปัญหาสุดท้ายก็แก้ปัญหาได้หมดสุดท้ายก็เคลียร์มันไปจนได้ฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับเรื่องราวชีวิตด้านการงานของคุณในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนของความวุ่นวายสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลใจไปเลยครับเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่มันวุ่นวายสุดท้ายคุณก็จะมีทางไปต่อและก็ทางออกไปจนได้นั่นเอง โดยเฉพาะหลังจากในช่วงจังหวะอาทิตย์ย้ายเข้าเล็งตัวในวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป พลังงานของดาวพระอาทิตย์จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณเองนั้นพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีตุลนั้นถือได้ว่าคือดาวอังคารนั่นเองการที่ดาวอังคารของคุณโคจรเข้าได้ตำแหน่งเป็นนิจตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะการเงินของคุณอาจจะมีประเด็นปัญหาการติดขัดหรือการเงินที่ฝืดเคืองการเงินไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าหวังเยอะแต่ได้น้อยทำมากแต่ไม่ค่อยได้ผลกำไรฉะนั้นนะครับมันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าการเงินอาจจะอยู่ในจุดที่เสื่อมถดถอยไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่นั่นเอง ก็อดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพระอังคารตอนนี้ก็กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วฉะนั้นการที่ดาวอังคารเองกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแบบนี้อย่างน้อยๆเรื่องราวของการเงินก็ไม่ได้ติดขัดเรียกได้ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของการเงินที่อาจจะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายมากแต่ในเรื่องราวของรายรับมันก็ยังมีเข้ามาอยู่เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวการเงินยังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะการงานเรียกได้ว่ามันก็ยังเป็นลักษณะทุกๆการลงทุนมันก็ยังส่งผลลัพธ์ความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้อยู่แต่นั่นแหละครับมันอาจจะผิดเป้าไปบ้างหรือมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้อยู่เป็นระลอกระลอกเกิดขึ้นนั่นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ยังเอาตัวรอดได้อยู่เช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนะครับก็คือเรื่องราวของดาวอังคารก็คือดาวการเงินของคุณเช่นเดียวกัน ช่วงนี้นะครับเรื่องราวของคนรักหรือคู่รักของคุณนั้นถือได้ว่าเขาเริ่มเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องราวของงานมากขึ้นกว่าเดิมหรือเริ่มเข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกว่า support ดูแลคุณได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาก็จะอยู่ในจุดที่จะทำให้คุณเองก็มีอะไรที่ฝากผีฝากใคร่กับคู่ครองคุณเกิดขึ้นได้แต่นั่นแหละครับในเรื่องราวของความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยลงตัวนักเพราะมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณอาจจะมองในเรื่องราวของคู่ครองหรือความรักของคุณนั้นไม่ค่อยมีคุณค่าสักเท่าไหร่หรือรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ดั่งใจในสิ่งที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ต่อให้เขามาช่วยเหลือคุณหรือว่าต่อให้เขามา support คุณแต่คุณก็มองว่ามันควรจะดีกว่านี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณนั้นในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นความรักที่ดูจืดจางสักนิดนึงไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจกันสักเท่าไหร่โดยเฉพาะมุมมองของคุณนั่นแหละครับที่ไปมองว่าเรื่องคู่ครองไม่ค่อยได้ตามคาดหวังหรือไม่ค่อยได้ตามคาดคิดในสิ่งที่คุณหวังหรือพึงปรารถนาเกิดขึ้นนั่นเอง แต่โดยภาพใหญ่แล้วนะครับก็ถือว่าเรื่องราวของคู่ครองเขาก็ช่วยเหลือคุณดีเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับสำหรับในเดือนนี้ในจุดตำแหน่งที่ดาวคู่เป็นนิดหรือตุดจำต้อยแบบนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่ก็ถือว่าคุณยังไม่ได้พบเจอกับใครที่ลงตัวเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับซึ่งถือว่าในเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีตุลนั้นถือว่าเป็นเดือนที่เหนื่อยเลยทีเดียวครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอรินะครับแต่ว่าเหนื่อยแบบที่คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้เหนื่อยแบบที่คุณสามารถสะสางได้เพราะฉะนั้นจุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประเด็นปัญหาจุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันคือจุดอ่อนของชีวิตคุณนั้นนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับตัวของคุณนั้นนะครับพยายามในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังอยู่หรือที่มันรู้สึกยืดเยื้อยาวนานมาอยู่ก่อนหน้านี้ให้เคลียร์ไปจนได้หมดนั่นเองเพราะฉะนั้นถือได้ว่านะครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณในเดือนนี้นับได้ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยก็จริงแต่สุดท้ายเชื่อเถอะครับมันก็มีอะไรที่ดีๆรอคอยคุณอยู่หลังจากที่คุณสามารถแก้ปัญหาไปจนได้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ